สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นการแนะนำวิธีการเตรียมข้อมูลในโปรแกรม spss นะครับ เราจะมีวิธีการหรือขั้นตอนอย่างไรในการเตรียมข้อมูลให้โปรแกรม spss พร้อมที่จะช่วยเราในการวิเคราะห์ข้อมูล ถ้าพร้อมแล้วติดตามรับชมได้เลยนะครับ เริ่มต้นจากการที่เราเปิดตัวโปรแกรม spss ขึ้นมานะครับ เราจะได้หน้าต่างที่เป็นหน้าตาแบบนี้ โดยในโปรแกรม spss นี้ถ้าเราย่อมาดูนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราจะพบว่ามีอยู่ด้วยกัน สอง ส่วนคือส่วนนี้นะครับ ที่เป็นหน้าต่างที่เป็นของ Variable View และอีกส่วนหนึ่งที่เป็นหน้าต่าง Data View นะครับ ถ้าเราคลิกสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้เราจะเห็นนะครับ วิธีการก็คือว่าถ้าเราเริ่มต้นจากเปิดออกมาหน้าตาโล่งๆแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกที่คำว่า Variable View แบบนี้ เพื่อทำการตั้งชื่อตัวแปร อย่างเมื่อสักครู่นะครับ ผมมีตัวแปรแรกที่ชื่อว่า ไอ ดี ผมก็จะพิมพ์คำว่า ไอ ดี ตรงนี้ครับ ไอ ดี ใส่ไปตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกเราก่อนว่ามันมีปัญหานิดนึงก็คือตัวโปรแกรม spss เนี่ยในบางเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่รองรับภาษาไทย ดังนั้นเวลาเตรียมข้อมูลก็แนะนำว่าให้เตรียมเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ ตัวนี้ครับพอเราพิมพ์คำว่า ไอ ดี ปุ๊บนะครับในช่องคำว่า name นะครับเรากด enter ก็ได้ครับ หรือเอาเมาส์ไปคลิกตรงไหนก็ได้ มันจะปรากฏตรงนี้ขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยก็คือว่ามันจะระบุทันทีว่าตรงนี้นะ ชนิดของมันเป็น numeric หรือเป็นตัวเลขนะครับ มีความกว้างของตัวเลขที่กรอกได้คือ แปด นะครับ และจะมีทศนิยม สอง ตำแหน่ง โดยทั่วๆไปในส่วนนี้ครับ ผมมักจะกรอกข้อมูลตามนี้ปกติ ผมจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ แล้วผมก็จะไปกรอกข้อมูลตัวแปรที่สองนะครับ อย่างของผมเนี่ยครับ ผมจะมีตัวแปรที่สองคือเพศนะครับ ผมตั้งชื่อว่า gender ก็จะมีตัวแปร gender แบบนี้นะครับ enter ไปนะครับ ปล่อยคอมพิวเตอร์ตามอิสระไปอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรมากนะครับ ตัวแปรที่สามชื่อว่า age ก็พิมพ์อย่างนี้ครับ age age ที่แปลว่าอายุ ตัวแปรที่สี่ของผมชื่อว่า pretest ผมก็จะพิมพ์อย่างนี้ครับ p r e t e s t นะครับ และตัวแปรที่ห้าของผมชื่อว่า post test และตัวแปรตัวที่หกของผมชื่อว่า attitude เราก็จะพิมพ์ตัวแปรแบบนี้นะครับ เราจะสังเกตว่าใน spss รุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นอัตโนมัติขึ้นมาให้ไปตามนี้ทั้งหมดนะครับ สิ่งที่ถ้าเราต้องการที่จะเป็นมืออาชีพนิดหนึ่งนะครับ เราอาจจะมองว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราช่วยทำอะไรที่แบบให้มันชัดเจนนิดนึงได้ไหมว่า อย่างเช่นตัวแปรตัวแรกเราเนี่ยตัวแปร ไอ ดี เราเนี่ยนะครับ ระดับการวัดของมันเป็นอะไร โดยทั่วๆไป ไอ ดี มันเป็นเพียงแค่ ordinal นะครับ เราก็ใส่แค่คำว่า ordinal คลิกแบบนี้นะครับ gender ตัวแปรเพศที่เราจะกรอกข้อมูลมา ส่วนมากจะเป็นตัวแปรเชิงกลุ่มเป็น nominal เราก็คลิกตรงนี้เป็น nominal นะครับ อายุนะครับ ส่วนใหญ่อายุเรามักจะกรอกมาเป็นตัวเลข ถ้าเป็นตัวเลขเลย เราจะคลิกตรงนี้เป็นสเกล แต่ถ้าเราเกิดกรอกอายุออกมาเป็นช่วงนะครับ เป็นช่วง เช่น ต่ำกว่า ยี่สิบ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า สามสิบ ถึง สามสิบเก้า ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นตรงนี้ต้องคลิกเป็น ordinal นะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตใส่เป็นสเกลไปก่อนนะครับ คะแนนสอบนะครับ คะแนนสอบโดยส่วนใหญ่มักจะเป็นสเกล คือข้อมูลที่เป็น อ่าเขาเรียกเป็น interval หรือเป็น ratio ตรงนี้มักจะกรอกแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสเกลนะ post test เจตคติของผมก็กรอกนะครับ ก็จะใส่แบบนี้ และบางครั้งเนี่ยครับ เราอาจจะมีการกำหนดอย่างเช่นเพศ เรามักจะนะครับ ตัวแปรที่เป็น nominal แบบนี้ครับ เรามักจะกำหนดว่า เอ๊ะ เพศเนี่ย เราอาจจะบอกว่าเลขหนึ่งนะ แทนผู้ชาย เลขสองแทนผู้หญิงแบบนี้ครับ เราจะมากำหนดใส่ตรงนี้นะครับ ในช่องคำว่า value นะครับ เอาเมาส์คลิกตรงนี้นะครับ ตรงช่อง value นะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า value ตรงนี้ครับ เลขหนึ่งพิมพ์ตรงนี้ครับ หนึ่งเนี่ยคือ male ครับ คือแปลว่าผู้ชาย เสร็จแล้วก็กดคำว่า add แบบนี้นะครับ สองครับ เลขสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือผู้หญิงก็พิมพ์คำว่า F E M A L E แบบนี้ add เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกโอเคได้ เท่านี้นะครับ เราก็จะเตรียมข้อมูลได้อย่างเรียบร้อยแล้วนะ บางคนถามว่าแล้วถ้าเกิดข้อมูลที่เรากรอกไปเนี่ย มันมีค่า missing ล่ะ เราจะทำยังไงนะครับ ถ้าข้อมูลของใครมี missing เช่น เพศถ้าเขาไม่ระบุนะครับ มี missing นะครับ มาจากช่องคำว่า missing ตรงนี้นะนะครับ คลิกตรงช่องนี้ครับ none ตรงนี้นะครับ ใน missing นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ โอเค นี่ครับ อย่างเช่น คลิกดีขีดครับ สมมติเราบอกว่าถ้าเกิดใครไม่กรอกว่าเพศเป็นอะไรนะครับ เราจะให้มี missing เป็นเลขเก้า เลขสามนะครับ เราก็กำหนดตรงนี้เป็นเลขเก้า กดโอเค ตรงนี้มันก็จะขึ้นแล้วครับว่า missing เป็นเก้านะครับ แต่ว่าจริงๆ โดยทั่วๆไปอ่ะ เวลาเรากรอกข้อมูลถ้าเกิดเราไม่ได้บันทึกอะครับ เราเว้นไปมันจะเป็นจุดนะครับ ตรงนั้นก็คือเป็น missing เหมือนกันนะ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าในส่วนนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับ แล้วแต่เรานะครับ จริงๆเราพิมพ์แค่ชื่อตัวแปรอย่างเดียวนะครับ หลังจากนั้นคอมพิวเตอร์มันก็วิเคราะห์ให้เราได้แล้วครับนะ แล้วเรามาดูครับ เวลาเราจะกรอกข้อมูลจะกรอกยังไง อย่างเช่นตรงนี้ครับ เราจะกรอกข้อมูลเราจะเข้าไปกรอกที่คำว่า data view แบบนี้นะ ใน data view ปุ๊บ เราก็บอกเลยครับ เช่น อ่ะ เคสแรกนี่คือเคสที่หนึ่ง เราก็พิมพ์เลขหนึ่งครับ เคสนี้ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะครับ เราก็จะกรอกเป็นเลขหนึ่งแบบนี้ อายุเท่าไหร่ อายุ ยี่สิบ กรอกแบบนี้นะครับ pre test ได้ เจ็ด คะแนน post test ได้ สิบสอง เจตคติ สาม นะครับ เสร็จแล้วครับ กรอกข้อมูลคนที่หนึ่ง ต่อด้วยกรอกข้อมูลคนที่สองแบบนี้ครับ คนที่สองนะครับ เรากรอกเลยครับ เป็นผู้ชายนะครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด pre test ได้ เจ็ด post test ได้ สิบสอง ได้ สาม นะครับ เราทำการกรอกข้อมูลแบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆ จนครบข้อมูลที่มี ผมขออนุญาตนะครับ ผมขออนุญาต copy ข้อมูลที่ผมมีก่อนนะครับ เราก็นำตรงนี้ครับมากรอกใส่ ข้อมูลที่เรามีให้ครบแบบนี้ จนครบทั้งหมด สมมติผมมี สามสิบ คน ผมก็กรอกคนที่ สามสิบ นะครับ เป็นเพศนี่อะไร นะครับ ได้คะแนนเท่าไหร่ กรอกแบบนี้ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ และขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการบันทึกนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าใช้คำสั่งที่ว่าไฟล์ save แบบนี้ครับ แล้วเราก็ไปหาที่เก็บนะครับ ซึ่งนามสกุลของ spss จะนามสกุล .sav แบบนี้ แนะนำนะครับ เช่นเคยก็คือแนะนำให้เก็บในโฟลเดอร์ ที่มีแต่ภาษาอังกฤษเท่านั้น นะครับ อย่างผมนะครับ โดยปกติ ผมก็อาจจะไปสร้างโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งอยู่ใน ไดรฟ์ F นะครับ ตั้งโฟลเดอร์ ใหม่ขึ้นมาแบบนี้ นะครับ แล้วตั้งโฟลเดอร์นี้ว่า sp spss นะครับ โอเคไหมครับ ดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ ในโฟลเดอร์ spss เมื่อสักครู่นะครับ เรามาดับเบิลคลิกอ่ะสร้างโฟลเดอร์ spss เสร็จแล้ว ดับเบิลคลิกใน ตรงคำว่า spss แบบนี้ครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ สมมติว่าอันนี้คือไฟล์นี้ชื่อว่า test ครับ นามสกุลก็จะ .sav กด save ครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะได้ไฟล์ของ spss นะครับ ที่ชื่อว่า test ตัวนี้ ไว้ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม และพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ